ได้ทำให้ดูหน่อยเลยทีม N V D R G ทีม N V D R G โอ้โหดึงหน้าด้วยเฮ้ยชุ่มสุดตัววะ่ะ I can yeah, execute yeah, yeah. that. I can execute that very well. <laughs> you know, I, I had this whole period where like I, I couldn't play hardly any games because my hands were all messed up. But like, I remember that when I came back, <laughs> <a little laughs> okay. bit, Before I started uh, streaming and grinding in, a, in, in StarCraft One, I had no regret coming over and I'm like, all right, give me the cheesiest build for Zerg. <laughs> I was just cheesing every game, early pool builds, just running in there killing Zergs. <laughs> okay. Learning nothing, feeling great. <laughs> <laughs> <That's> <laughs> the kind of I like to play. โอเคครับเราไปดูเกมน,นี้กันครับป้ายนี้ก็เขียนว่า,าออกไปอ,อไม่ใช่เห็นป้ายที่อะไรคิดถึงอ้นั่นทุนที1แฮชหนึ่งแก๊สห <c oughs> นะึ่งคูนะทั้งฝั่ง drg ครับทั้งฝั่งโรกยังโอ้โรกขกึนก้นแก๊สเสร็จไปก่อนแล้วแามมิ่ง <c oughs> ในการวางไม่เหมือนกัน สำหรับเพื่อนๆที่มาดูย้อนหลังครับใครอยากสนุกไ่ายผลก็มาดูสดกันได้นะวันที่9ครับรอบหน้าครับวันที่9ครับเจอกันวันที่9ครับ โอเคฮะับมีคนซับสครายยูทูบด้วยน่ารักมากขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับก็สนับสนุนได้นะฮะทั้ง Paypal หรือว่าพร้อมเพย์ทูออลเล็ตนะครับผมในทวิตก็ลิงก์อยู่ข้างล่างนะผมไม่ได้แปะลิงก์ในแชทในรอบนี้ช่วยค่าเข้าพระเข้าพระ กินเป็นข้าวพระเลยตลอดโอเคเมตาบูดิกบูตมาทามมิ่งโรกเร็วกว่าอยู่ประมาณนิดนึงเออเท่าที่เห็นในการขึ้นเบสนะในการขึ้นเบสพีดิกต่างกันมากไหนดูสิโอ้โห9ก้าสิบถ้ารอบนี้ ถ้ารอบนี้ผมผมกดผล,ผลผิดอีกนี่ช่องระเบิดแน่นอน <laughs> มีการรุมรีอพอร์ตช่องโอเคครับต่างฝ่ายต่างเล่นเบลลิงครับวัดไมโครกันคือ <c oughs> ถ้าเล่นคอมเซอร์คิ้งเบลลิงเนี่ยคือวัดไมโครเลยครับ โอเคแล้วกําลังจะโดนรัสเซอร์คลิ้งใส่รัสเซอร์คลิ้งใส่ครับผมทางฝั่งดีอาจีต้องการนะโรบอกอยากรีบจบแล้วจะได้เข้าเข้ารอบให้มันผ่านผ่านพ้นไปยังไงมาจังหวะนี้พยายามจะม็อบเบลลิ่งมาครับและเสียควีนเสียควีนเรียบร้อยโอ้โหไมโครให้เซอร์คลิ้งตีควีนแค่ตัวเดียวว่ากันโดนเบลลิ่งเกิดสวนมาครับจะได้วิ่งหนีมาทันได้ไปหนึ่งควีนแล้วครับผมทางฝั่งโร คือถ้าเอา DRG มาเล่นแหลงอ่ะครับก็แกนมาสเตอร์ไล่ตบทุกคนยับอ่ะฮะแต่บังเอิญฮะค่าอยู่สูงกว่าเจ้าโหเสียควีนไปต้นเกมแล้วเหลือโรกอาจจะเล่นอย่างนี้คือการเล่นไมโครลัวๆเลยนะถ้าเล่นคอมนี้เมื่อไหร่คือไมโครครับคือ ความเทพของการไมโครยูนิตมีอุปรัชแชมเบอร์ขึ้นมามาดูว่าจะอัพเทคอะไรส่วนหรือเปล่าทั้งฝั่งโรกไม่ได้เน้นเทคอะไรเลยเน้นขึ้นเทคยูนิตมากกว่าครับเลือกโรกไปอีกจะมาปิดเกมละโรกเป็นยูนิตที่ทนเบลลิงได้ในระดับหนึ่งแข็งแข็งสายแข็งสายแข็งประจำเผ่าเซิร์ฟโอเค รอบนี้ DRG ครับยังกันเบรลิงของโรคไว้ได้นะเอาโรกโอ้มโอ้็อดเอาละรถพระป่ายังแตกไปหนึ่งเส้นครับโดนไป14ยูนิตครับผมโอ้โห นั่งลงก่อนนั่งลงก่อนคนคน,คนไทยลกนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนใจเย็นใจย็นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งชูไม้ Fly, ชูมือน,นั่งลงก่อนโอ้ยหัวเกื้อดบมาครับเอาละ่ะทักไทยไปหนึ่งครับโรคสะดุ้งนิดนิดดุ้งนิด,ดนิด ถนนลื่นถนนลื่นโอ้มาดีนะมาดีนะตอนนี้กลายเป็นว่าเกมนำเลยครับ DRG แค่ระเบิดแนวนิวอลายไปหนึ่งบรกแค่นั้นเองไม่รู้ปล่อยวิ่งเข้ามาได้ไงหลุดเข้ามาได้ไง นี่ฮะต้องต้องเล่นอย่างนี้หนึ่งลิงสองลิงอ่ะเคลียเบลลิงครับเมื่อกี้เมื่อกี้โรก็แสดงวิธีการเคลียเบลลิงที่ผิดวิธีนะคือเอาโดรนไปเคลียแทนสับไพจมอยู่เลยครับผมกำลังค่อยๆรันวอร์เกอร์ขึ้นมาตัสีละแต่อาร์มี่ตามเยอะเลยนะพอไปลงวอร์เกอร์ซ่อมวอร์เกอร์เยอะอาร์มี่ก็ไม่เดินครับโรก์ดรีจจะขย่มต่อไหม แต่สุดท้ายก,กด็ดูความเนีย้ยบของการไมโครครับถึงโมเมนตัมเกมมันจะเวี่ยงไปทางฝั่งเดียจีแต่นั่นแหละคือถ้าปะทะปะทะกันแล้วไมโครสู้ไม่ได้ไปมันก็ระเบิดไงตื่นเลยทีนี้ตื่นกงนทั้งแชทเลยจ้องเลยจ้องเลยตอนแรกดูแบบชิวๆเอดย๋ย่ารอรับครับ <c oughs> โอเคโรค,ครับตับเทคไปหาสปายครับแอร์ยูนิต ต้องต้องเขาเรียกว่าเชียนเดอะเกมนะอาจุดเปลี่ยนเอ้าเจอลันไบก็มาอีกแล้วว๊โอ้แล้วเจอตัดการ Expand แนเ้าฬิกแล้วเบลลิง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 เบลิงเบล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 ลิงโอ้ยโลลิงเบ้ลิงเบลลิงเวันิงเเ วันนี้มันวันอะไรเอาเว้ยเอาเว้ยโอ้เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นแชมป์เก่าเราจีจีว้าดโอ้ดึงแน่เลยเดียรจีบอกเลยว่ารวย Oh, e. d r g กดไม่ผิดครับ d r g d r g ซ่องถามครั้งเลย d r g ได้เท่าไหร่บอกด้วยโอ้โหลงเท่าไหร่ได้อยากรู้เลยลงเท่าไหร่ได้เท่าไหร่แปลแบบแชทมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยโอเคเกม2ครับโรกครับดีดากอนฟินนกเกมห่ง DP G เอออันนี้ d r g ครับทีม NV เรสเตอครับ คณะทัวตาลอยไหนจะลงอะไรกันอีกเฮ้ยยังเชื่อมั่นในโรกว่ะยังชอบเลยมันนมันทําให้ผม, <c oughs> ผมนึกถึงตอน <c oughs> ตอนตอนเมเจอร์ล่าสุดที่ทุกคน e ีจีอ่ะแล้วแบบพัะป่า <c oughs> ความรัวๆสามสี่เกมคนส่วน e ีจ <c oughs> คือซื้อบ้านซื้อรถได้เลยอ <c oughs> ถตาลายมองโรเป็นแจดอง จะดองอยู่สตาร์ครับหนึ่งแล้วครับโอเคครับพัสวายนะเราก็เห็นแบบนี้บ่อยครับสำหรับทัวร์ในยุคใหม่ๆเนี่ยต้องมารอดูครับว่าทางฝั่งโรกจะตื่นไหมคือ DRG เล่นตามมาตรฐานท้องนะเกงเมืสอสกูเนี่ยแต่เป็นโรกดูที่จะแบบหลวมอ่ะใช้คำเนี้ยเออลื่นหลวมๆลื่นๆไปนิดนึง คือมันเป็นบอกแล้วครับบางทีเกมในโปรโซีนมันนิดนิดหน่อยหน่อยมันแค่แบบลืมปิดบ้านเออลืมนิดหนึ่งลืมจังหวะหนึ่งระเบิดระเบิดระเบิดหรือเมื่อสักครู่นี้ทาไมทําไมโดนถึงหนีเบลลิงไม่ผลเพราะเบลลิงเดินบนครีปเดินก็โดนบนครีปพอเซิร์ชเจอเซิร์ชอย่างเงี้ยเบลลิงมันเป็นอะไรที่ดีมากสาหรับการระเบิดแนวมินาโรลไลครับเพราะฉะนั้นมันควรปัดตั้งแต่แรกก็คือไม่ควรให้เบลลิงเข้ามาครับ ต้องเคลียร์เบลลิงออกไปก่อนซึ่งมันเป็นการตัดสินใจที่โรกสร้างโรกมาแล้วกำลังจะเอาโรกไปบุกมีถึง4โรกด้วยกันอย่าลืมอย่างงงง่ายก็คือโรกจะเอายูนิตของเขาไปบุกไงแล้วก็เลยบ้านมันเลยว่างจังหวะบ้านว่างอะทางฝั่งดิาจีก็เอาเซอร์คลิงอะวิ่งรันบายเข้ามาครับแต่จังหวะน,นี้โรกเปิดก่อนบ้างนะโรกเริ่มเดือดโรกไม่ไหวโอเคครับรัดเซอร์คลิงใส่หน้าครับ โอเคเพราะว่าเขาขึ้นภูก,ก่อนนะเฟอร์กลิงเรือมาเร็วกว่าครับจังหวะนี้ก็ต้องกันเอาไว้ได้แล้วควีนมาแล้วก็น่าจะต้องถอยแล้วครับโรกเล่นอะไรไม่ได้ทำได้สมบูรณ์แบบครับสำหรับการดีเฟนซ์ครั้งนี้ฮนะผู้บรรยายภาษาอังกฤษกล่าวไว้ให้เครดิตให้เครดิตเออมันฟิลพาคบอลน,นะฟิลพาคบอลเลยแล้วก็แบบเหมือนฟังอนาไลฟ์ของฝั่งเมืองนอกไปด้วย โลกได้โปรดจะหมดตัวเนี่ยฮะมันต้องดักเอาไว้อย่างนี้เลยเออแต่ข้อเสียของเวอร์เกอร์คือมันจะไม่บอดี้บล็อกใครนะครับให้นึกถึงคลีปในเกม L O L ฮะมันจะบอดี้บล็อกไม่ได้ตัวอื่น <S <S พวกยูนิตตัวอื่นที่ไม่ใช่วเวอร์เกอร์จะบอดี้บล็อกได้หมดเลยอันนี้เหมือนโ o t a เพราะฉะนั้นเกมนี้มีส่วนลูกผสมทั้งโ o t a ทั้ง L เลย โลกเริ่มฝืนละโลกเริ่มฝืนละ,ลละแต่จะเอาแต่จะเอาครับเหมือนจะเข้าจะเข้าให้ได้ยังไง oh. จะขึ้นแรมให้ได้ควีนอา้าวควีนตายโอ้ไม g ก d ควีนโดนล็อกขาวไว้หนีออกมาไม่ได้ครับซัลา,ายดออกมาเหมือนกันครับทางฝั่ง DRG ฮะก็ต้องสร้างควีนขึ้นมาใหม่ครับเราต้องปิดลมไว้ให้ได้ครับโลกอย่างเอาเหมือนกัน ไถเข้าไปอ่ะไถเข้าไปจะเอาเมื่อกี้คีนหนีไม่ได้นะเจอล็อกขาไว้ฮะอย่างที่กล่าวไปจากตอนต้นว่าถ้าเป็นยูนิตที่เป็นอาร์มี่ทั้งหมดที่ไม่ใช่วอร์กเกอร์มันจะบอดี้บ็อกกันเองเออมันจะเหมือนโดตาแต่ถ้าเป็นโดรนเนี่ยหรือว่าวอร์กเกอร์เผ่าอื่นอ่ะเ,เจอล็อกขาอีกแล้วคีนคีนเฮ้ยรอดคีนรอดออกมาครับอู้วเซฟเด็กคีนดูตันไว้ตันไว้คีนคุนคแตกตัวที่สอง หนักแล้วอันนี้หนักแล้วหนักแล้วแต่โรก็ต้องอยากจบเพราะโรกัวเกอร์แค่14เท่านั้นโรกัวเกอร์แค่14เท่านั้นอาร์มี่เหลือ8อาร์มี่เหลือ8แล้วควีนเกิดขึ้นมาอีกรอบนึงครับคือโรก็ทุ่มหมดหน้าตักนะตอนนี้โรก็ทุ่มหมดหน้าตักเหมือนกันไม่ไม่ได้ไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้แมชอัพหรือว่าไมโครต่อครับแลวจังหวะนี้เบลลิงมาเบลลิงมาโรกอยากจะจบแล้วโรกเริ่มไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวแล้วนะลันบายลันบายไปแล้ว อ้าวขึ้นแหลมได้ทําไมปล่อยขึ้นแหลมได้อ้าวรวน DRG รวนรวนครับกังจะเสียควีนตัวที่3าแล้วจังหวะนี้ยังไงเจอรันบาบเข้าไปนแนววินโนไลครับโดนนะโดนค่าฟรีโดนค่าฟรีโดนค่าฟรีอ้าพึ่งเห็นอ้าพึ่งเห็นอันนี้คือพิ่งเห็นจริงๆนะเนี่ยดูจากหน้า DRG ครับโอ้รวนไปหมดแล้วครับรวนไปหมดแล้วครับเสียโดนไป7ครับอินคัมดรอปมาในระดับ200จังหวะนี้โรกต้องปิดเกมเพราะโรกไม่ได้สร้างวอร์เกอร์เพิ่มเลยครับไม่ได้มองไปในส่วนของกลางเกมเลทเกมครับพยายามจะจบเลยจบ เพราะว่าวันนี้มีแต่กเกมย,วยาวๆนะแปลกฮะวันนี้มีแต่เกมในร,ระดับ10นาทีบวกทั้งนั้นเลยไม่มีเกมแบบ5้านาทีเนาทีไม่มีเลยมีก็จะมีเกมนี้ครับแต่จะจบได้หรือเปล่าแค่นั้นเองเกมนี้จากโลกจะเดือดอช่องแชตก็เดือดชอบชอบเฮ้ย <H az idos> นี่ไงการก็เรียกว่าเสียงทายมันให้อารมณ์ร่วมในการดูเกมมันลุน้นมันลุน้น ต่อให้แบบแค่แต้มช่องอคนเราอ,ะอ่ะพอเรามีเขาเรียกว่าอะไรเดิมพันเข้าไปเท่านั้นแหละจะตั้งใจขึ้นมาท,ทันทีอินเนอร์มันจะมาอ้าวโดกซับไดอ็อปชะลอรูปเกมได้ครับ d r g ฮะตอนนี้รครับโรกต้องขึ้นมาลันวอร์เกอร์แล้วเพราะว่าปิดไม่ได้เพราะสุดท้ายเซอร์กิงไม่ได้มีพลังในการระเบิดแฮชชอรี่นะต้องเป็นเบลลิงแล้วประเด็นเบลลิงในช่วงต้นเกมมันก็จะเปลืองรีซอร์สอย่างมากนะครับแล้วตอนนี้ซัลไพบล็อกมา d r g ต้องรีบซ่อมซ่อมเลยอะ น่าแปลกใจมากเล่นกันมา6นาทีไม่มีแฮชวลี่ที่สามครับเพราะว่าเอาดีซอสมาแล้วก็ยัดอาร์มี่ใส่กันรัวๆแล้วโรกมาอีกรอบหนึ่งจังหวะน,นี้เบลลิงเบลลิงต้องเอาควีนแท้ต้องเอาควีนแท้ต้องเอาควีนแท้แล้วเบลลิงชนเบลลิงโอเคเบลลิงเทดเบลลิงแล้วโอ้ยโ,ยโยดีแค่หนึ่งตัวยังไม่พอหนึ่งตัวยังไม่พอรันบายไป,ไปเอาโดนมาเคลียร์กันหมด,มรด,ดมครับผมโรกซัร์ไพด์อบมา44ครับไม่ค่อยสะเทือนทางฝั่ง DRG สักเท่าไหร่ครับผมแต่ DRG ตอนนี้แก๊สฮะอินคัมเป็นศูนย์เลยครับเร่งในส่่ววนนนขอองมิรรรัััลกๆคบ ต้องเร่งอาร์มี่ขึ้นมากันเอาไว้ก่อนนะยังไม่จบง่ายๆเหมือนกันแล้วมีตองเบลลิงโอเคต้องเน okay, ีออย่ยต้องเอาคุยนมากันหน้าบ้านครับแล้วก็เซอร์กิ้งลันบายเข้ามาดีอาจีขอคืนแล้วก็ดึงความสนใจเอาควีนถ้าเอาควีนขึ้นไปกันร,ระเบิดเลยนะเอาควีนขึ้นไปกันร,ระเบิดเลยนะโอรระเคนะ okay, ครับโอ้หลอดเห็นนะต้องย้ายไลน์เดินนิดนึงดี้ที่โรกไม่ได้เอาควีนขึ้นไปกันครับ okay อแล้คุณปานาไลบอกว่าถ้าโรคปิดเกมไม่ได้ผมคงหมดตัวไม่เป็นไรครับชีวิตยังมีวันพรุ่งนี้เสมอเจอกันวันที่9ครับระหว่างนั้นแวะมาเก็บแต้มช่องได้ครับผมจะเปิดช่องออนไลน์เอาไว้ครับบางทีก็เล่นเดสตนดิงเล่นเกมกันแวะมาจุ่มช่องฮนะสะสมแต้มช่องกันได้ก่อนเดี๋ยวจะได้มีอะไรไปเล่นกันในวันที่9 <S <S นนะ คือแค่มาจุ่มในแชทก็รู้สึกว่าจะได้แต้มช่องแล้วแหละว่างๆนี่คือทวิสนี่นี่เขาเรียกว่าบอกหนทางสร้างไรายได้เลยนะที่สร้างแต้มช่องตามแต้มช่องพยายามลันบายเข้ามาครับไม่ค่อยได้น้ำได้เนื้อครับรอบนี้จังหวะนี้ทางฝั่งดีอจีเปิดโรกขึ้นมาแล้วเท็กเหมือนกันนะวัดไมโครกันเหมือนเดิมก็ออินดีอาจีด้วย โอ้โอเค,บ,คบังคับแคนเซลิลแฮชชูรี่ไปเสียรีซอสไปเกือบ200แล้วก็เบลเบลิงบบบเบลลิงเบลลิงโบบาโบบาฮะเบลลิงเทตเบลิงอะครับนั่นแหละเป็นอะไรที่แบบเสมอตัวสุดเฮ้ยโอ้ยสไายลรอ,อบสองลูกเกาหัวผมเกาหัวเลยเฮ้ยดูมืนๆมน อยู่ดีดีอาก็แบบร่างเทพอะครับล่างก๊อตอะเอาละเป็นทั้งฝั่งโลกต้องกันบ้างแล้วสัปพายเหลือ72ครับสัปพายตามไซอย่างงาั้นแล้วก็มาแล้วมาแล้วโอเคเอาเซอร์กิ้งมาเข้าไม่ได้ก็ยังไม่ฝืนละนี่ข้างหลังข้างหลังอของจนินข้างหลังอาของจริงแล้วยังไงลันบายควีนควีนโดนล็อกขาควีนโดนล็อกขาเรียบร้อย ควีนตายแล้วก็โรกไล่ตีไล่ตีจังหวะนี้ยังไงแล้วราเวนเจอร์มาหลบโอ้โหหลบได้ด้วย,ยเดียจียังเดือดยังเดือดแล้วโรกสะพายดอกมา79 79ยังไงสกลิงเติมสกลิงเติมสกลิงเติมเรื่อยๆเติมเรื่อยๆโรกสะพายดอกมา 77, 77, กกเจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสเจ็จะตกรอบแรกเหรอโรกกลจะตกรอบแรกเหรอยังไงยังไงยังไงอาร์มี่เหลือยี่สิบหกอาร์มี่เหลือยี่สิบหกขึ้น ขึ้นสไปคอยเลอร์มาสไปคอยเลอร์มาช่วยตีสไปคอยเลอร์มาช่วยตีเร็วแต่ Drg ก็เทหมดหน้าตากเทหมดหน้าตากครับรันรันล้วนดูฮะดูมินิแมพวิ่งมาจากบ้านรัวๆได้ไหมได้ไหมโรก็ต้องกันให้อยู่หูยกันอยู่ครับผมเกือบไปเหมือนกันครับดูสไปคอยเลอร์ครับเกือบระเบิดะอ่ะตั้งลำกันใหม่ตั้งลำกันใหม่ยังอยู่ในเกมนี้ครับยังอยู่ในเกมนี้ครับโรกยังไม่ไปไหนครับทีสั้นนี้ครับยังอยู่อยู่ โอ้แล้วก็ขึ้นเทคแอร์ยูนิครับมาโรกจะเล่น Air Unit อีกรอบหนึ่งแต่รอบนี้วางวอลเข้มแข็งและมีโอเวเซียมาเปิดนะแล้วก็ขอสก,กาหน่อยครับแล้วเห็นเห็นทางด้านสปายแล้วครับเรียบร้อยครับทางฝั่ง DRG เห็นเทคแล้วโอเคแล้วตอนนี้ครับอย่าดูว่า DRG จะเขาเทิร์ดเทคมาเป็นอะไร นี่ฮะถ้าไม่มีสไปก็น่าจะเมาไม่เมา,ไม,เมาไม่ใช่บอยไม่ดื่มค่ะ<ต>นี่เรารู้แล้วจากแชท<ม>แต่ตอนนี้โรกโรกกำลังจะหัวทิ่มบอ่อครับไปรอบหนึ่งอ่ะต้องฟื้นหน่อยต้องฟื้นหน่อยซ่อมซ่อมซ่อมในส่วนของซัพไายหน่อยนะ โอเคครับถามิ่งการสปายนะ DRG ขึ้นแฮตที่3ได้ก่อนครับแล้วทางฝั่งโรกก็ต้องมาเปลืองรีซอสในการสร้างพวกสปายคอยเลอร์ด้วยฮะเพราะว่าอยู่ดีก็มืนเมาหมัดขึ้นมาซะอย่างนั้นหลักการเล่น c i r ร์กิ g งเซอร์กิคือการการใช้ยูนิตล็อกครับเห็นไหมเขาล็อกควีนไม่ให้ควีนคลควีนหนีแล้วก็โรกลิมยิง c i r ร์กิ g ก็ตีได้ล็อกแล้วก็ตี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  โอเคมาแล้วครับสาปแล้วก็เล่นในส่วนของมูท่า5ยูนิตครับแต่ทางฝั่ง Drg ก็ขึ้นในส่วนของสปอร์คอยเลอร์ขึ้นมา4เหมือนกันเพราะว่าเห็นเห็นตั้งแต่โอเวอร์เซียบินเข้าไปจุ่มเทคเมื่อสักครู่นี้แล้วก็เล่นส่วนสายขึ้นมาด้วยเหมือนกันครับก็จะเห็นมูท่าซัดกับมูท่าครับก็เวลาคอมอะไรที่มันเหมือนกันทุกอย่างก็คือวัดจังหวะการเข้าทําวัดไมโครฮะในการเขาเรียกว่าคอนทรลยูนิต ต่อตัวอย่างเมื่อกี้ทางฝั่งเดียจีล็อกควีนได้ดัมเมจควีนหายควีนฮิวไม่ได้อเงี้ยคือจบเลยแล้วก็ซัพไพยบล็อกไปสองสรอบใช่ไหมรอบนี้ดีอาจีซัพลพยบล็อกบ้างครับโอเคมาโอ้ว่าหลอดไม่สามารถบินมัวได้อีกแล้วเพราะว่ามีแอร์ยูนิตที่ค่อนข้างมูฟสปีดสูงเข้ามาคุมแมปทั้งคู่ครับแล้วจังหวะนี้โรกโอ้แล้วโดนก่อนต้องเอาควีมากันต้องเอาควีมากันโอเค But it it kind of backfires if like DRG just gonna try to keep making mutas right อ้าว DRG เจอโอเวอร์เสียเจอโอเวอร์หลอดไม่ยิงเลยไม่เอาไปเป้าใหญ่ครับก็คือฐาน expand ที่สามหรือที่สี่ของโรคครับฟรีโอ้ my god แต่ยิงเหนื่อยนะยิงยิงนานนะเพราะโรคค่อนข้างเป็นยูนิตที่ถึกนิดนึงครับแต่ก็เอาได้ครับมันฟรีไงมันฟรีมันฟรีได้ไปนิดนิดหน่อยหน่อยนิดนิดหน่อยหน่อย นนฮีโร่ต่อยจนมือนสปายบ็อกอีกรอบรัสจสัพสปายบ็อกรัวๆเลยโอ้โหโอเวอร์โหลดโอ้โห,โโห,โโหเจอสวนเทกแบบนี้ครับโอเวอร์โหดตั้งตัวไม่ติดเลยครับแล้วก็โอเวอร์เซียอีกของแพงวันมอไรคลิกเรียบร้อยแล้วก็ยังไงครับขออีกหนึ่งคลิกไปยาวๆยาวๆสปายบ็อกไปยาวๆโอ้ oh my god โอเคแล้วจะใส่แล้วใส่แล้วครับโรกมาแล้วแล้วก็มีเติมนาเมจจากมูท่ามาแล้วจังหวะนี้ยังไงเซอร์กลิ้งฮะต้องหาหาเหลี่ยมเข้าดีๆครับแต่ทางฝั่งดีอาร์จีซัพไพก็บอกว่าเซอร์กลิ้งลันบายเซอร์กลิ้งลันบายดึงความสนใจซ้ายแล้วก็เซอร์กลิ้งลันบายแต่ล็กละลายหมดเลยนะจีจีวู้พอเซอร์กลิ้งลันบายขึ้นไปเมนเบดปุ๊บล็กระเบิดทันทีครับแชมป์เก่าตกรอบฮะ โอ้โหดีอาจีก็คัดไม่ถึงเหมือนกันครับดูรอยยิ้มของเขาอ้มไม่ว่าใครจะกลับบ้านแต่ก็ไม่มีใครเชื่อว่าแชมป์เก่าจะตกรอบแรกไปเลยครับในกรุ๊ปสเตทโอ้โหหลุดฟอร์มอินาชยมาเซน๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่